สวัสดีครับผมอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า วันนี้วันที่ สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช้า วันที่ฝนตกปรอยๆนะฮะ วันนี้ พาทุกคน มายามเบ็ดเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศ ฝนตกปล่อยๆ ฝนตกปล่อยๆโอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นปลาน้ำกันนะ อ้าว มาลุ้นไปน้ำกันนะครับบาดนี้ จังไหนเนาะ ฝนตกปล่อยๆ เป็นแต่ลุ้นมาเนาะ นี่ คือมิดทวะ เบ็ดหายเดียน บ่หายบ่หาย ตอนนี้ก็ประมาณ ตีห้าห้าสิบ ป่า นี่ อ่าเบ็ดเจอเบ็ดดำน้ำแล้วครับ นี่นี่หลังนี้ อยู่ปะเนาะ ลุ่นปะเนาะ
หลังเขาก็จำน้ำ
เออ หลังนั้นก็ดำเหมือนกัน
เดียว
ต้องว่าเอาเอาอยู่อยู่อยู่ นี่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 อยู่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  มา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 ลุ้นมาลุ้น เอาของปะคอปะคอ
โคตรเอา
รู้ตัวบ่ อีกครั้งหนึ่งพี่ใส่ จมเพื่อนบ่ โอ้เดี๋ยวปลดยากแต่ว่า โอเคขออนุญาตปลดด้วยครับ นี่ โอเคใส่ถุงครับใส่ถุง ว้าว ไปไหน เบ็ดหาย หาเบ็ดพ่อ ต้องถอนเบ็ดไปน้ำที โอ้บาทนี่เบ็ดหาย โอเค อ้าว นี่ขี่เบ็ดหลังนั้นหายนะครับหลังหนึ่ง ไป หลังไหน หลังไหนหลังไหน โอ้ปลาเสี่ยม โอ้ สองแต้มเช้าวันใหม่ ก็ไปต่อ อ่ะปลาบ่ เอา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  คอปลาคอ โอ้ย ปลาช่อนปลาช่อน ใส่สวยใส่บ่ใหญ่ปานใดนะครับ เดี๋ยวปลดกันปลดมือเดียวปลดได้ปะ อืม โอ เคเดี๋ยวขอยัดรถแป๊บ นี่นะครับ แต้มที่สาม ไป โอเคไปต่อครับไปต่อ นี่สามแต้มแล้ว มันปลาเสี่ยมอยู่บ่ เอาปลาเสี่ยมเสี่ยม เออเออเออ ไปสี่แต้ม
งูไข่กู
นี่ ต้นมะม่วงไข่อยู่นะล้นเต็มพื้นเลย ไปลุ้นกันต่อเออเอาเอาติดติดติด ติดเขียด เขียดบ่กินเลยวะ แปลกว่ะบ่นี่ ใส่เขียดสามตัว บ่กิน ไป ใส่ใส่ใส่โอ้โอ้โอ้เบ็ดกงเบ็ดกง เอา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  เอา ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
อืม
โอ้ย อืม คือซ้ำแท้
มีการเนาะ
ปลาตัว ปลาคือซ้ำแท้วะ มันถือเงียงกัดนี่ ปลาชะโดกัดบ่ มันปลาเป็นโรควะนี่
หมดแล้วมันเงี้ยงมาฮะเด็
นี่ไหม
มันเคี่ยวไปเคี่ยวมาเงี้ยงมาฮะ
มันเกี่ยวจนว่า บาด
ระวังแล้วมึงเด้
อืมขึ้น ถือปลาดุกปักขาเลือด อาบขาเลยครับเมื่อคืนนี่ ไป ใส่ถุง พอแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าแต้มแล้วครับ ไปลุ้นกันต่อ เป็นไง เป็นไงเป็นไงอ่าเงียบโอเค นี่มาลุ้นหลังนี่ครับ นี่นี่ลุ้นหลังนี่นี่
นั่นนี่
คือบ่นี่
อืมปลา
เห็นบ่ โอ้ ได้อยู่ปลาเสี่ยม เสี่ยมปลาเสี่ยม
ใส่เลย
ฮะ หลังนั่นน่ะจม
พ่อพี่ก็ชอบหัว
ปลาดมันใส่ปลา ได้เป็นกระสอบ เรียกว่า สี่ห้า
ลูกคบลูกคบคุณอย่างดีดิ
สี่ห้าตัว คือใส่ฮอดกระสอบปุ่น
เอากูช่วงมายามเอากูเอาเอากระสอบมายามในศูนย์นี่
ใส่ อยู่อยู่บ่ เฮ้ย โอ้
โอ้พี่ พี่ของแท้พี่น่ะ
ตายวะ
ฮะ โอ้
ตีจนตาย
โอ้ใส่สวยฮะ
โอ้ ใส่งามอยู่แต่ว่าตาย โอ้
บุญตาเนี่ย
ตายวะ ตาบอดบ่ล่ะ <laughs> ไป ลุ้นต่อ โอ้เขียดอีหมูยังเก่าอยู่
ได้
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหลัง เงียบเบิดจุหลัง ทางนี้ก็เงียบ ว่าไปไปรุ่นอีกประมาณ เจ็ดแปดหลัง ก็ ถือว่าสิ้นสุดตอนเช้า ตอนนี้ก็หกเจ็ดแต้ม ไป นั่นแม่ยุกอยานไหม
เออ ปลาแล้วไป
โอ้ยเมียนอีหลีล่ะ ปลาตัวนั้น เมียนเมียนเมียน ไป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  ดึงเบ็ดไป วางไว้วางไว้
ดูน้องปลาสิ
โอ้ตัวนั้นตีเลื่อนวะ ปลายังปลายัง ระวังลุดระวังลุดระวังลุดปลาดุกว่ะ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก มามามา ว้าว ก็พอได้ลุ้นอยู่ อ่า ปลาดุกปลาดุก เบ็ดหน่อย โอ้ยปลามันก็เป็นแผลเป็นอันนี้วะ นะ ใส่ใส่ ไปแม่ไปแม่ แม่นตี โอ้ไปเบิ่งไปเดี๋ยวไปทางคุณก่อน ฝากปลดไปเบิ่งสิคน มาลุ้นพี่มาลุ้นพี่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปลาดุกคือกัน ปลาดุกปลาดุกคือกัน โอ้พันขั้นเบ็ดลงออมเลย เห็นไหมครับ นี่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  เป็นไดเป็นไดเอ้านี่ปลาเสียมเลย โอ้โอ้โอ้กล้องอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยวน้ำใส่กัน นี่สามแต้ม สามแต้ม นี่มันคือป่าเป็นโลกเลย
บ่เหนียวเหนียวมันถือได้สัตว์
อ๋อมันดินแห้งเนาะ
เนี่ยมันอืม
มันดินแห้งเงียงมันแท่งสองขางเลยแมนอีดี
ฮะ
มันดินจน เงียงมันเกาะ เออ กด เพชรดวงหน่อย นับแต้มมันบักมองว่าแมนนะครับ บักมองว่าแมน หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้า เก้าแต้มสำหรับเช้า วันนี้ เหลืออีกประมาณ สามหลัง
ปีเนี่ย
ฮะ ปีงกินบ่
อืม
โอ้ยมีปีงตัวนี้น้องนี่ เป็นไดครับเป็นได เก้าแต้ม งามๆโอ้ไปคอจะได้เนาะไทย ไป ลุ้นกันอีกสามหลังสุดท้ายก็ งงมาบ้าน Let's go ปลาบ่ อ๋อปลาเสี่ยม ฟับ สิบแต้ม สิบแต้ม โอเค อ่ะสองหลังสุดท้าย เงียบ เงียบเงียบเงียบโอเค อ่า รวมแล้วมื้อนี้ก็ สิบแต้มนะครับ นี่สิบแต้ม บ่รวมหมักม่วง โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปหน้าที่พาพี่น้อง มา หาอยู่หากินกันไหม ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ นี่ กินหนักๆไว้นะหมกม่วง สิบแต้มพอดีเป๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ มันสิบเอ็ดซ้ำตี นับผิดป่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ในตู้เย็นอีก
วิ่งไหม เออ เขาก็
นี่เมื่อคืน กระตาเพิ่นบ่คันแล้วเลย อ่า นี่เป็นไดเป็นได ในตู้เย็นอีกประมาณ เจ็ดแปดตัวปลาเสี่ยม ใส่ตู้ไว้ คุ้มบ่เงินร้อยหนึ่ง
ผมหาที่ลง
<laughs> ตื้อวะตื้อวะโอเค